ปาริกาจันเนน อายุ สี่สิบแปด ค่ะ มาจากสระบุรีค่ะ มาตรวจตากับปากครบหนึ่งเดือนค่ะ หนังตาค่อนข้างตกค่ะ ถ่ายรูปไม่ค่อยสวยเนาะ แต่งหน้ายังไม่โอเค ปากบางค่ะ อยากให้ได้ลูก ไม่มีใครล้อค่ะ แค่อยากทำเพื่อเสริมความมั่นใจให้กับตัวเองค่ะ หาข้อมูลจากเพจและ เฟซบุ๊ก ค่ะ เลยตัดสินใจเลือกที่นี่ค่ะ แต่งหน้าง่ายขึ้นค่ะ สวยขึ้นค่ะ ก็ทุกคนก็ชมว่าสวยค่ะ หน้าเปลี่ยน พึงพอใจมากค่ะ ทั้งตาทั้งปากค่ะ คุณหมอใจดีค่ะ แล้วก็แนะนำดี คุณหมอแนะนำตรงจุดอย่างที่เราต้องการค่ะ ประทับใจสถานที่ค่ะ แล้วก็ความปลอดภัยค่ะ แล้วก็พนักงานแนะนำดี ติดตามดีค่ะ คอยถามตลอดว่าเป็นยังไง ไม่ผิดหวังเลยค่ะ ที่เลือกที่นี่ สวยครบจบที่เลอลักษณ์ค่ะ